ด้านในนู้นท่วมไหมครับ
ท่วมซอยนู้นเดี๋ยวซอย3นู่นนะครับ
ในซอย 3 นะครับ
ซอย3 ซอย5นู่นนะท่วม
เป็นหมู่บ้านชุมชนบุมะค่าเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับใช่
ครับผม ขอบคุณนะครับ
เพราะตรงนี้เขาเทถนนใหม่มันเลยไม่ท่วมไปท่วมในซอย3ซอย5จะท่วม
ซอย 3 ซอย 5 นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชนะครับในเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับในพื้นที่ชุมชนบุมะค่า ก็เป็นน้ำจากลำน้ำลำตะคองนะครับที่เอ่อล้นตลิ่งนะครับคือก่อนหน้านี้ฝนตกอย่างน้อยเนี่ยประมาณสักเกือบสัปดาห์ได้ก็ทำให้น้ำในลำน้ำลำตะคองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับจนเอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมในพื้นที่เขตเทศบาล นครนครราชสีมานะฮะจุดที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นชุมชนบุมะค่านะครับอันนี้จะเป็นบุมะค่าซอย 1นะฮะชาวบ้านหลายคนบางส่วนก็เริ่มอพยพออกมาเนื่องจากว่าระดับน้ำนั้นมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บางส่วนนั้นเมื่อกี้ที่สอบถามก็ยังไม่ได้เร่งอพยพออกมานะฮะคือถ้าดูจากกระแสน้ำแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ไหลแรงนะครับบางจุดที่เป็นพื้นที่ต่ำก็จะไหลแรงแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องเอาเชือกเอาอะไรมากั้นไว้เพื่อให้เห็นขอบถนนนะฮะว่าถนนแนวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะชาวบ้านจะได้เดินออกมากันได้สะดวกนะครับแล้วก็ ไม่ ไปในจุดที่มันเสี่ยงหรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยนะฮะคือจุดนี้จะเห็นว่าถนนตรงนี้มันต่ำนะฮะพอมันต่ำเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำที่มันไหลมาตามลำน้ำลำตะคองเนี่ยฮะมันก็จะไหลมาตามเส้นทางแล้วก็หลากล้นตลิ่งมามันก็จะไหลเข้ามาสู่พื้นที่ชุมชนบุมะค่าบางจุดนะฮะก็ถูกน้ำท่วม แล้วก็ ด้านในนู้นนะครับด้านในนู้นนะครับก็จะสูงหน่อยอันนั้นก็ยังไม่ถูกน้ำท่วมนะครับแต่ถ้าเข้าไปด้านในนู้นอีกประมาณซอย3ซอย4อันนั้นน้ำท่วมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจในจุดอื่นๆเช่นกันนะฮะว่า ได้รับผลกระทบอะไรอย่างไรหรือไม่นี่นะฮะ ตอนนี้ในพื้นที่โคราชนะครับพื้นที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมานะฮะ ก็ถือว่ากำลังจะ เข้าสู่ ในสภาวะที่ว่าน้ำกำลังจะหลากเข้าท่วมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณลานจอดรถของเดอะมอลล์นะฮะเดอะมอลล์โคราชนี่นะฮะ น้ำเริ่มทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ลานจอดรถแล้วนะครับ แล้วก็ตลาดหลังเดอะมอลล์โคราชนะครับน้ำเริ่มทะลักแล้วนะครับ อันนี้คือโคราชนะครับในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา นี่เป็นบริเวณหน้าปากทางซอย 1ของชุมชนบุมาค่า ตำบลในเมืองนะฮะ ชาวบ้านบางคนเมื่อกี้ได้ไปสอบถามนะฮะเขาบอกว่า ก็บ้านนะฮะอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะต้องรีบเก็บข้าวของแล้วออกมา บางคนบอกว่าไม่ได้รับการแจ้งเตือนก่อนหน้านี้ก็ทำให้บ้านเรือนนั้นถูกน้ำท่วมเก็บข้าวของไม่ทันคือน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เชิญเลยครับแม่ครับ นี่ก็ต้องเอาเชือกมากั้นไว้แบบนี้นะครับ อันนี้น้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อีกหลายจุดนะครับในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาก็ถูก น้ำจากลำน้ำลำตะคอง ที่มีปริมาณมากแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมนะครับในพื้นที่หลายจุดนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปสำรวจตรวจสอบดูนะฮะว่ามีจุดไหนอะไรอย่างไรนี่นะฮะชาวบ้านเดือดร้อนกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูนะฮะ อันนี้เป็นผลพวงมาจากที่ฝนตกหนักติดต่อกันอย่างน้อยเกือบ1 สัปดาห์ก็ทำให้พื้นที่ของโคราชถือว่าบางจุดถูกน้ำท่วมอ่วมนะฮะ ต้องออกไปข้างนอกครับ ในชุมชนบุมะค่ามีหลายซอยนะครับ คือถ้าเข้าไปตามซอยต่างๆบางจุดบางซอยที่มันเป็นที่ต่ำอันนั้นจะน้ำท่วมหนักคือถ้าเดินเข้าไปอย่างน้อยเนี่ยประมาณระดับอกได้นะฮะระดับอก นะฮะ อันนี้มันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำนะฮะ อันนี้คือน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจนไหลทะลักข้ามถนนเข้าหมู่บ้านนะครับชุมชนบุมะค่าอันนี้คือหน้าปากซอย1ก็จะเข้าไปด้านในชุมชน เมื่อกี้ที่บอกว่ามีซอย7ซอย3ซอย4นะฮะชาวบ้านบอกว่านั่นคือน้ำท่วมหนักเหมือนกันเดินเข้าไปแล้วก็ลึกบางจุดนี่ระดับอกบางจุดระดับเอวนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูกันนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ผมออกมาจากด้านในชุมชนนะครับ ที่มันเป็นที่ต่ำชาวบ้านบางคนที่เก็บของใส่ตะกร้าได้แค่เสื้อผ้าผ้าห่มที่นอนก็คือที่นอนเก็บไม่ได้ได้ผ้าห่มได้เสื้อผ้าบางชุดนะฮะเก็บสัมภาระสิ่งของที่มันสำคัญใส่ตะกร้านะฮะแล้วก็มีเรือของกู้ภัยสว่างเมตตานครราชสีมานะฮะเพื่อที่จะเข้าไปอพยพคนออกมา ในเบื้องต้นผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจุดอพยพของชาวบ้านนั้นอยู่ที่ไหนนะฮะเพราะว่าเราลงพื้นที่มาก็ยังไม่ได้ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการเดี๋ยวถ้าเจอจะไปสอบถามให้นะฮะแต่เมื่อกี้ที่ฟังวอถ้าฟังไม่ผิดน่าจะเป็น วัดอะไรนะวัดโทนอะไรสักอย่างนะฮะจำไม่ได้ครับเดี๋ยวผมตรวจสอบผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะ โคราชรอบนี้น้ำมาเยอะมาไวมาเร็วนะฮะ จนชาวบ้านบอกว่าไม่ทันตั้งตัวเริ่มทะลักเข้ามาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็มันก็เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้น คือบางคนก็ชะล่าใจไม่ทันได้เก็บเข้าของก็เพราะคิดว่าน้ำอาจจะไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนี่นะฮะ เป็นลำน้ำลำตะคองนะครับที่เอ่อล้นตลิ่งคือน้ำในลำน้ำตอนนี้มันมีปริมาณมากนะฮะ ในพื้นที่กลางใจเมืองโคราชเลยนะครับ เขตเทศบาลนครนครราชสีมา สภาพก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุด Facebook Live แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปตรวจสอบจุดอื่นนะครับ